สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอสอบภาพพี่น้องมาตามแนวทาง ปู่ธุดงค์พิจิตร ตามเจ๊โหน่งนะครับ หกห้าตรงๆครับสำหรับเมื่อนี้เจ๊โหน่งเพิ่นมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง เอฟ ซี กับเขามาฟังเบิ้งกันครับท่านผู้ชมครับ เตรียมสมุดปากกามาด้วยครับ ไปพี่น้องไป
ปีบอกบ่เนาะปีบอกบ่
ยังคาใจกับพี่ว่า
แต่ว่าบ่ได้บ่ได้คิดอย่างได้จ้ะเพราะว่าเจ้าของประสบกับคนปีบอกอีหลีนะ
โอ้
อาจจะเป็นปีชงมันป่ะครับ
ชงเราใช่ไหม
เป็นชงว่า
มันส่งเฮาส่งเฮาเนี่ยล่ะ
ส่งเขาส่งเขาสิ
พากันมานั่งขอหยาเลยเนี่ยมันจะกอจากท้อนท้อนแล้วก็เลยว่าโอ้ยปูให้เลขกันเด้อว่าซั่น
มันได้ออก
ก็มันนั่นออกเป็นตัวเลขกันเด้บ่แม่นมื้อนี้มาเห็นหลายสิบ่ให้บอกปูให้เด้อให้เด้ให้ให้คักๆสามตัวตรงนี้ล่ะมันก็นั่งนั่งเว้านั่งจม
เห็นอยู่จ้ะ
กดมา
กดแล้ว
มันนั่นจุดเที่ยงบ่ายโมงนั่นเนาะบ่ายโมงสิบ่ายสอง
รอตัวเลขถูกในดวง
งงเงียบอยู่สองคนเขาก็สิว่างมง่ายน่ะแต่ว่าในของแท้
ไม่ได้ถูกตัวใดของมือนั้น
ตัวแรกเลยมาหามาหกมาแปดเขามาแปดตั้งแต่เฮกันอยู่สามสองคนมาเลย
มันว่าได้ปล่อยสิ
บ่ได้จักคนบ่เอาจักคน
ผมว่านี่ยากอีหลีพาผู้เฒ่าไปหาหมอเจ้าของก็เลยว่าเอ้าสงสัยดวงมันยากก็เลยว่าหา เอฟ ซี ศึกษารอบหน้าหนูต้องขอไม้หนูว่าสินะ
งวดที่แล้วมาจุดได้แปดยังก่อนได้ตัวใดก่อนมาจุด
ห้าหกแปดหาขึ้นมาเลยห้าหกแปด
อันบ่บอกไป
บอกคุยกันก็ไม่ดวงแล้วก็เล่นไปบอกหมู่
เอออันบ่ได้ลงคลิปมันบ่
บอจ้ะว่าความไม่ดวงว่าจะเอาไว้ตำเล่าไม่ดวงว่า
อ๋อพากันเอาตำเล่าว่าสิไปออกเลขไทย
เดี๋ยวทายอยู่บ่แม่นบ่
ถ่ายเป็นวิดีโอยาวเลยถ่ายลงคลิปกับลงของมาริสาภาพปังแต่คนติดตามก็จะเห็นจ้ะ
แต่ว่าหันไปตำเล่า
แหมแม่ดวงไปตำเล่าหนูไปตำไทย
เออ
เอฟซีหนูน่ะถือสิบกว่าคนอยู่เพิ่นก็ได้พ่อห้องทุนเนาะหมื่นหอดแสนหลาแต่เพิ่นก็บ่เบาหลายเพิ่นก็ว่าโอ้ยบ่ถือเลขมาหาปีหกปีนะผู้เฒ่าเนาะไทยเฮียน
มาจุดได้สามตัวหั่นน่ะ
สามตัวแข็งแข็ง
ห้าหกแปด
บ่แม่นตื่นหลายคนบ่ออกข้างหลังบ่จ้ะเลข
จะว่างก็ถือแม่
หนูว่าออกข้างหลังบ่จ้ะออกข้างหลังบ่จ้ะเดี๋ยวเขาจะไปถ่ายข้างหลังค่ะ
ถ่ายยังไงอ่ะหมุนหมุนตามได้ไหม
หมุนบ่ได้มันสิเคลื่อนค่ะให้จุดเบิดก่อนเราไปถ่ายข้างหลังเอา
ไปถ่ายข้างหลังเอา
ไปถ่ายข้างหลังเลย
เคลื่อนไม่ได้แม่แม่แม่อย่าไปเคลื่อนแม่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 
แม่
อย่าเคลื่อนอย่าเคลื่อน
มันสิแตก
ครับหนึ่งตัว
บอกเอาบอกเอาพี่
ให้เตี้ยลุ้นให้
เจ็ดมาแล้วครับหนึ่งตัวนะครับผม
เจ็ดมาแล้วเจ็ดมาแล้ว
เจ็ดมาแล้ว นั่นคือบ่คือบ่
มันกลับหน้านี่วะเนี่ย
โอ้
ให้มันออกมาเหมือนกดตัวกันจะกลับขึ้นมา
เพราะว่าบอกว่ามันลอยมาเองอีเจ็ด
เจ็ดนั่นเจ็ดมาเหมือนกันเลย
แมน
เจ็ดมาแล้ว
อันนี้คือหวยออกบ่พอสมุ
สามเก้า
เฮ้ยเอารุ่นรุ่นรุ่นตัวที่สอง
มีองค์
ตัวที่สองเป็นสี่นะ
ตัวที่สองคล้าย
เก้าไม่เก้าก็ศูนย์
ตามมันขึ้นมาเอง
ๆรอรอรอลุ้น
เจ็ดมาหนึ่งตัวแล้วเหรอครับพ่อ
เจ็ดมาหนึ่งตัวตัวที่สองไม่เก้าก็ศูนย์
โอ้รอก่อนทีนี้หันเข้าไปทางปู่พอดีเลยเนาะตัวเลขหันเข้าไปทางปู่ย่าพอดีเลย
สิเบิ่งไห้เพิ่นว่าปูว่าสิเบิ่งไห้ดอกว่าซั่น
โอ้ปูสิเบิ้งให้
เออไปหันไปทางปู
มานี่พ่อสอนก็เลยมาพ่อสอนก็เลยบอกให้ฟัง
อ่าเดี๋ยวพ่อสอนดูตรงนั้นนะพ่อเด้อ
เด้อพ่อ
มันเข้าไปไม่ได้
เอาไปบ่ได้บ่นี่
โอ้ปูขออนุญาตเด้อตัวนี้
เอาอย่ายูทูบลง
ยายายโอ๊ย
โอ้ยนี่
แม่ก็รุ่นเรียกออกอีก
เอาเป็นเตี้ยศูนย์หรือเก้า
โอ้
น่าจะเป็นศูนย์
แต่เก่าพศแล้วซองสอดเด้อ
สอสองสอด
ศูนย์
ตอนนี้ลุ้นก่อนไม่ศูนย์ก็แปดไม่แปดก็เก้า
ตั้งใจ
ชื่อใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
พศสองซอด
ถ้าถ้าจุดทูบนี่ต้องพศสองสอด
โอ้ได้ฉายาเลยด้วยพ่อ
แค่หลุดทูบเนาะ
ที่ผ่านมา
แต่ละคนนี้ได้สายา
แปดเป็นสามมาแต่แปดกับสามไหม
เออโอ้ได้ฉายาใหม่แล้วพศสองซอดทีนี้
เก้าแล้วมั้ง
นั่นเห็นว่า
ดวงไว้มาเองมากระดวงดีว่าเฮาสองคน
แปดไม่น่าจะใช่เนาะ
เลขร้อยมาตัวใดนะครับผมก็ดูเลขร้อยมา
เจ็ดขีดหนึ่งค่ะ
บัดนี้รุ่นตัวสุดท้ายเป็นหนึ่งเนาะ
เอาดูดูก่อนจะดูทูบต้องดูตัวเลขลอยมาก่อน
ตรงกันแล้ว
อันนี้เลขลอยมานะครับ
เบิ่งให้ได้เด้อทางคุณ
ภาพเห็นดีกว่าเนาะเดี๋ยวเขาจะว่าเรา มันเห็นขึ้นมาเองเนาะ
ใช่
ครับ
เอาเจ็ดมาแล้วขอให้หนึ่ง
แปลกเกิน
ก็คือว่าเลขเลขร้อยมาใช่ไหมอันนี้เจ็ดเนี่ย
เชื่อ มองคือคือมันเห็นเองอะค่ะ
เหลือแต่หลักสิบใช่ไหมยังไม่ได้
ใช่ค่ะ
เก้าจริง
เก้า
เจ็ดเก้า
เก้าแล้ว เติมได้ไหมน่ะเติมเก้าใส่ได้ไหมน่ะ
เดี๋ยวเขียนได้ไหมเขียนได้ไหม
ตัวที่สามอาจจะเป็นหนึ่ง
ตัวที่สามเป็นตัวไหนเนาะ
ถ้าเป็นหนึ่งล่ะ
มีแห่เลย
ถ้าเป็นหนึ่งจะเป็นยังไงเนาะ
ๆถ้าเป็นหนึ่งก็ออกเลยแล้วเนาะ
หนูมาคนรุ่นหลังถูกเนี่ย
ไปจุดก็ไปจุดหันไปไหน
อันนี้สดๆทอนๆเลยเปรี้ยวๆให้เห็นเลย
มาอยู่คือบ่เห็นตัวเลข
เรียวๆอ่ะเขาว่าเรียวๆยายมันจะเคลื่อน
ไอ้ก็ว่าได้เลยมันจะเคลื่อนแล้วตอน
รอบที่แล้วแม่ดวง
มาหันมานั่งกันสองคนเหงือแตกกันเส้นจนเสียแล้วหมดกะกะหามเบ้า
ทางเตียง
โอ้โหเจ็ดเก้า
เอาน้ำกันมาถือแต่คน
เจ็ดเก้ามาแล้วนะครับเลขทูบ
ดวงมันหล่นโพดเนาะรอบนี้สิดวงเต็มกันสองคน
เขียนรางวัลนี่
ดวงกายโพด
อยากให้โดน
เสี้ยนเตี้ยถือใจแล้ว
ทันหนึ่ง
เสี้ยนเตี้ยแล้ว
ขอเป็นหนึ่งเนาะโอ้กันเป็นหนึ่งนี่
รุ่นรุ่นรุ่นเอาพ่อแม่ปีบอกกันดีค่ะ
ปีบอกไม่นี่ไม่มีปีบอกมาเลย ดีเนาะมือนี่บ่มีปีบอกจะคน
หลานหน่อยกับมาม่าวันนี้
สะดุ้งเนี่ย
ชีต้าก็ไม่มาวันนี้ปกติชีต้าจะมา
บ่มามือนี่ไปยังบ่นี่มันเจียบได้เด็กมันบอกบ่มาไกลเลยมือนี่
คนสิถือมันบ่ไงบ่อยากได้หัวเตอหัวเตอยังต้องกันสามคนเมนูเมดวงที่เบิกทรัพย์พากันหัวอยู่
แสดงว่าหัวว่าทุกคนนี่ถือมาทุกคน
อ๋อสิถือมูใหญ่สิงานเขาเลยฮะ
ยก
พอสีไปยังใส่นะ
ห้าห้าหกห้าหกของเราอยู่นี่ล่ะ
ก็นั่นแหละเขาแล้ว
ห้าห้าตัวที่สามแค่นี้สิว่าห้าห้าหก
ตัวที่สามยังไม่โผล่เลย
พอสอนก็นั่นซองสอดแท้
ห้องอาคาถาเนี่ยเป็นยังล่ะ
ต้องมาสอดได้ไงธรรมดามันเห็นมาล่างๆเลยเนี่ยมาล่างมาเลย
กูเอ้ยตัวสุดท้ายละขออีกตัวเดียวแคนแคน
ลุ้นให้เป็นหนึ่ง
เลขถ่ายรางวัลที่หนึ่งเด้อปู
ไปนั่งเครื่องน่ะ
เออนั่งตรงกลางเลยครับ
แม่นำถือ
หาหนามาหาหมูเจ้า
เออ
นี่ยกเครื่องจับไปอีกจับไปอีก
ตรงกลางเลยครับเจ๊
กลางเลยบอก
กล้องโทรศัพท์ข่อยบ่เห็นไผยังเด้อนี่
เอาไปดวงกด
จะบ่ได้ไทยคน
ไม่แตนเนี่ย
มันก็ย่านแตนคือกันเนาะแตน
แตนอยู่ไหน
สอกหน้านั่นนั่งบอกง่าย
บอเพิ่นได้กินทูบมันนิ่งล่ะเพิ่นไม่ออกมาแม่
ปกตินั่นสิบินว่อนได้เลย จะปอไปเอาเลข
เอาคือซ้ำแท้เรา
ซ้ำกันเรียกตัวเลขก่อน
พศอัดเอาปะเนี่ย
เอาแล้ว
อัดเอาจ้ะ
มันมีแต่หัวแหลมๆตอนนี้
นั่น
เอามีลุ้นมีลุ้น
มีลุ้น
เอาแล้วไม่สีก็หนึ่งละทีนี้
คุยกันเบาๆเปลี่ยนตัวเลขแล้วทั้งหมด
บอกก่อนมาได้แล้วกูคนอันนั้นเองเข้าใจเย็น
เราใจเย็นๆแต่ว่าเห็นหัวมาแล้วล่ะ
แหลมๆป่ะครับ
ๆก็ซ้อนในปีว่าว่าจะเนี่ย
มันเป็นอะไรกับปีวะ
ปีบอกเลยอยู่เนี่ยมีแต่ปีโชคทั้งนั้นเลย
เนี่ย
น่ะ
ปีหมานปีปัง
จะได้เติมลงในช่องว่าง
เห็นตัวได้แล้วเนี่ย
ยังเลยครับเห็นเจ็ดเจ็ดกับเก้าป่ะ
เห็นเจ็ดกับเก้า
รุ่นหนึ่ง
ลุ้นหนึ่งไหนเจ๊เจ๊หนงหันมาดูหน่อยครับที่ว่าเลขเลขลอยมาตัวไหนครับผมให้พ่อแกเห็นหน่อยครับ
อันนี้หลังจากหวยออกไปหนึ่งชั่วโมงก็จะหวยออกกันหนึ่งชั่วโมงตัวกลางตรงนี้นะคะ
ตัวกลางกำลังรออยู่ใช่ไหม
มันลอยมาจังไดเลย
มันเห็นเองค่ะ
เห็นเอง
ใช่
นอนนอนอยู่หัวข้างหน้า
เหมือนเรา
มีเซนส์น่ะ
ใช่เหมือนเราอธิษฐานหรือว่าเราทำอะไรสิ่งใหม่ๆ หรือว่าเราเห็นที่ใหม่ๆ มันจะขึ้นมาเอง อันนี้เป็นมานานแล้ว แต่ว่าไม่เคยบอกพี่เบิกทรัพย์ จนวันนั้นจนวันนั้นคือล่าสุดนี้คือไปทักพี่โอปอ
ถ้าหนึ่งเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เตรียมเติมเติมลงช่องว่างเลยนะ
ใช่จริงเป๊ะเลยอ่ะ
อีกเลยอ่ะจริงเหรอ
เป็นไปได้ไงอ่ะ
เออมึงไม่
ตัวใดพระจอตัวใด
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เฮ้ยก็ที่ตรงแท้
เจ็ดเก้าหนึ่ง
ไอ้หนงเตรียมไว้เติมกัน
คนบอกกับสีน้ำตาอะไรคะ
เออเลขทูปตรงกับ
เมื่อวานนี่เห็นเจ็ดกับหนึ่งร้อยมา
เออ
เมื่อนี้ได้มาจุดธูปขอ
ได้เจ็ดเก้าหนึ่ง
ปาดขนลุกเลยอุ้ย
เพิ่นเฮ็ดช่องว่างไว้พร้อม
เจ็ดว่างไว้พี่น้อง
รุ่นไหนเป็นหนึ่งกับเป็นหนึ่ง
ใช่ไหมหนึ่งจริง
เจ็ดเก้าหนึ่งครับ
เจ็ดเก้าหนึ่งตรงเป๊ะ
ธรรมดาเรื่องเส้นแล้ว
เออ
ๆโอ้ยลมจ้า
บ่แม่นไห้แล้วบ่บาดนี่
น้ำตาคอละ
เมื่อวานนี่เห็นเจ็ดกับหนึ่งร้อยมา
ใช่
หมุนได้บ่
เมื่อนี้ได้มาจุดธูปขอหาตัวที่สามใส่ซองว่าง
มันสิล่มแล้ว
หมุนหมุนเลยหมุนหมดสะพานเลย
หมุนผ่านแม่
หมุนท่านได้มาขอน้ำ
ให้เจ๊
จะลงผ่าน
น้องเป็นผู้จับ
เจ็ดเก้าหนึ่งนะครับโอ้
มันมันมันเอ็นลงมาเองเลย
เป๊ะเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนหมุนไปเอาลองลองทำกันดูทางนู้นลองทำกันดูทางนู้นเอาเฉลย
แงนแงนแงนพานก็ได้
เออแงนแงนเอาก็ได้
แงนพานเอา
แงนแงนแงนขึ้นมาแล้วเอาเอา
เจ็ดเก้าหนึ่งแหละ
เจ็ดเก้าหนึ่ง
ถ่ายรูปแม่ถ่ายรูป
เลยครับ
ตัวใดก่อน
สิล่มแล้ว
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เอาเอากระดาษยิงไว้นะน้ำนะคุณ
เจ็ดเก้าหนึ่งนะครับ
เจ็ดเก้าหนึ่งนะครับผม
ขอโทษเด้อก่อนละก่อนละเอาขอก่อนขอก่อนขอฟังก่อน
เจ๊เจ๊เอากระดาษยิงไว้คุณ
เอากระดาษมายกดีกว่า
ยกดีกว่าพี่น้อง
เป็นช่องว่าง
นี่นะครับ
เก้าหนึ่ง
เพิ่นให้ไปเห็นไว้แล้วเจ็ดกับหนึ่ง
ครับผม
มาจุดธูปไปตรงกัน
ฟังหมดสาวว่าสิบ่มาว่าสิไปเอาพันอ้อย
วันวันที่
แต่ดีใจไปนอนทุ่มๆกันเลยว่า
หนึ่งกันยายน
ขอไปก่อนละขอ
แง่มาทางนี้น้ำแน่แง่มาทางนี้น้ำแน่
ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้จะได้ค่ะรอบนี้
อันนี้คือเจ๊นวงปูที่น้ำ
มาริสาข้าปัง
ปาดโทเจ้า
พี่ในหารไทยบัว
เขาเครื่องปั๊บเลยสิ
เขาเครื่องปั๊บเลย
ธรรมดา
เอาเครื่องปั๊บเลย
นั่น
นี่ค่ะมีแค่นี้
ปากกาแดงเจ้าบ่มีบ่
บ่มีเลยค่ะมาแบบ
แขนๆเลยโอเค
เอานี่คือท้ายคลิปนะครับ
วันที่ทั้งเครื่องมัน
จะยื่นได้เดี๋ยวบ่เห็นอันนี้ไป
วันที่เขียนแล้วค่ะ
นี่เลย
ทับมันทับมันบ่ตัวใหญ่
ไม่เป็นไรงวดวันที่หนึ่งกันยา
เขียนตัวใหญ่
หนึ่งกันยาหกแปดเด้อพี่น้อง
ๆโอเค
เขียนนี่ใส่ต่างหากเอ้า
มืออีไส้นะมือหมาน มือหมานมือผ้าปังคือมืออีไส้
เจมาริสาวาสิเฝ้าไปจัดเฝ้าแห้งเนาะเจ้า
โอ้ยไม่ได้เด้รอหันเสียดายคักสามตัวตรงพุ่นเนาะจุดทูบให้ผู้เพิ่นให้คักเด้ผู้ใดอยากได้มาร้านทำเด้ออยู่หนองหานโทรหาพี่เบิกทรัพย์ได้เลย
บ่ทัน ได้จบคลิปอยู่
เจ็ดเก้าหนึ่งนะครับ
บ่ลงเบอร์โทรตัวเองเต
เบอร์โทรมีอยู่ค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง ค่ะ สามศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์สามเจ็ด ค่ะ
อืมเขียนเอา เอฟ ซี
ค่ะ
ตามนั้นนะครับแยกมาแป๊บนึง
ศูนย์หกหนึ่ง ค่ะ สามศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์สามเจ็ด ค่ะ
อันนี้คือเบอร์โทรเจ๊มาริสาพาปัง
ค่ะ
นะคะ อ่า ช่องใดก่อน
มาริสาพาปัง เฟซบุ๊กค่ะ
เฟซบุ๊ก
ค่ะ
เฟซบุ๊กอย่างเดียว
ใช่ค่ะทำอย่างเดียวค่ะ
เอาแยกมาเนี่ยแยกมาทางนี้เนี่ย
หาแล้วคะ